สวัสดีค่ะทุกคนอาทิตย์นี้ช่องของเรางานท่วมหัวผัวพาเที่ยว จะพาทุกคนมาเที่ยวอยู่ในโครงการ City Link Condo ค่ะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาเช่นเคย ร้านคาเฟ่นี้นะ ชื่อว่า Within ไม่ได้อยู่เขาใหญ่นะ อยู่ที่โครงการ City Link โคราช ร้านจะอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาติแองโกลสิงคโปร์นะคะ เดี๋ยวร้านเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกัน ไป Hi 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 นี่ค่ะ
เล่นดูออเดอร์ได้นี้ได้
อ๋อ อันนี้เปล่า
อันนี้จะเป็นเมนูใหม่นะคะ เป็นน้ำช่อดอก
มีไซรัปวานิลาไหมคะ
มีค่ะ
พี่เอาวานิลาลาเต้
หวานปกตินะคะ
เอาห้าสิบหวานห้าสิบ
ได้
อ่ะแค่นี้ค่ะ เมื่อกี้เป็นเคาน์เตอร์ เป็นเคาน์เตอร์บาริสต้าใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราเดินเข้ามา มันก็จะเป็นอีกโซนหนึ่ง ซึ่งชั้นที่สองของร้านนี้นะคะ จะเป็น Potential Coffee Lab เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่ามันเป็นแบบประมาณไหนอะไรยังไง และเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเป็นแบบว่า เป็นคุณครูมาสอนทำแบบ วิธีการเรียนรู้กาแฟเนาะ ตั้งแต่เมล็ดกาแฟไปจนน้ำที่เอามาทำกาแฟไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่า เขาก็จะมีเป็นแบบเราต้องติดตามที่เพจเขาก็ได้ค่ะว่าเขาจะเปิดสอนวันไหนบ้าง เราขึ้นไปดูกัน อ่า ข้างบนนี้ก็ เป็นกระจกเนาะมองไปเห็นวิวคอนโดเป็นวิวสระว่ายน้ำตรงนี้ ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นห้อง ฟิตเนสจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะมีกฎ กฎการใช้ห้องออกกำลังกาย The Wisdom ด้วย เดี๋ยวเราไปดูตรง Coffee Lab กัน เขาไม่ให้เอาอาหารเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามารับประทานในร้านนะคะ และเขาล็อกอะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็น วันที่ให้ลูกค้าลงทะเบียนแล้วเขาก็จะมาสอน ข้างในก็จะมีเป็นโต๊ะยาวนะคะสำหรับทำเวิร์กช็อปทำแบบ ประมาณนี้แหละ ข้างบนก็ประมาณนี้ เครื่องดื่มของเรามาแล้วนะจ๊ะทุกคนวันนี้เราได้สั่งเป็นตัวนี้เป็นอเมริกาโน่กับน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ แล้วส่วนตัวเนี้ยเป็น วานิลาลาเต้ก็จะเป็นกาแฟลาเต้แหละ แล้วก็ใส่ไซรัปวานิลา แล้วก็มีคุกกี้ของวิตอิน ขอชิมตัวนี้ก่อนนะ เพราะว่าอยากกินอันนี้มากเลย อร่อย แต่ว่าขอแบบนี้ดีกว่า กลัวมันเลอะเสื้อขาวไง นิดนึง ที่นี่เขามีสาขาอยู่ที่เขาใหญ่ด้วยนะทุกคน ที่มันจะมีแบบว่าเป็นหินอะ เราไปมาแล้ว อาจจะต้องไปอีกเนาะ ขอชิมกาแฟก่อน อ่ากาแฟมีความเปรี้ยวด้วย มีเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวหน่อยๆ กาแฟแบบเออเขาเป็นกาแฟคั่วอ่อนนะทุกคน อืม พอกาแฟผสมกับน้ำช่อดอกมะพร้าวข้างล่างใช่ไหม คือมันแบบว่าสดชื่น ตื่นมากำลังแบบสลึมสลือพอมาได้กินกาแฟแบบ สดชื่นเลยหวานกลมกล่อมผสมกับกาแฟคั่วอ่อนแล้วคือแบบดี ส่วนวานิลาลาเต้แก้วนี้ก็ดี อ่ะที่นี่นะคะเขาก็จะมีทั้งตัวที่เป็น coffee แล้วก็ non-coffee ใช่ปะเมนูเขาหลากหลายมากเลย นอกจากจะมีเป็นเครื่องดื่มแบบนี้แล้วนะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นอาหารเป็นเบอร์เกอร์ เป็นสปาเกตตี้ใดๆก็คือมาที่ร้านนี้นอกจากจะได้กินเครื่องดื่มแล้วได้ทานอาหารด้วยร้านนี้เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลย อยู่ในโครงการ City Link นะทุกคนอย่าลืมอยู่หน้าโรงเรียนนานาชาตินะคะ เดี๋ยวเราต้องขอตัวไปกินกาแฟก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆบรรยากาศนอกร้าน เขามีทั้ง indoor และ outdoor เดี๋ยวพาไปดูจ้า ปะเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซน outdoor กัน เขามีชาจำหน่ายด้วยนะ นี่ มุมเล็กๆ น่ารักดี ปะค่ะ โซนเอาดาวของเรา เห็นไหมก็จะประมาณนี้เลย ว้าว เอาละค่ะ วันนี้เราก็พาเพื่อนๆมากินร้านกาแฟ Within นะคะที่โครงการ City Link แล้ว แล้วก็เดี๋ยวยังไงช่องของเรางานท่วมหัวผัวพาเที่ยวต้องขอลาทุกคนไปก่อน อาทิตย์หน้าหรือคลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย